พลานุภาพของความคิดหรือใจนี้จึงเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ถ้าใหญ่ยิ่งอีกเรื่องหนึ่งครับ ยิ่งใหญ่ ก็คือใจ ถ้าใหญ่ยิ่ง ก็ต้องเป็นเรื่องของจิต ภาษาใหม่อะไรมา ฟังฟังไป เออ เออ ภาษาใหม่เอี่ยมนะเนี่ย ยิ่งใหญ่ ก็คือใจ ก็คือความคิด พอคิดจบสรุปได้ปุ๊บมันกลายเป็นใหญ่ยิ่งเลย เป็นเรื่องของจิตเลยเพราะฉะนั้นเรื่องใจเรื่องจิตเป็นเรื่องที่เข้าใจยาก อยู่ในเรื่องหนึ่ง ของมนุษยชาติ เป็นเรื่องเข้าใจยาก เป็นเรื่องที่วินิจฉัยยาก ยากมาก ครับ เพราะมันเป็นนามธรรม ความคิดเป็นนามธรรม ภาษาที่เราสื่อสารกันคือสมมตินะครับ ลองวันหนึ่งไม่ต้องใช้ภาษาดูสิครับคือไม่ต้องพูด มีแต่คิดคิดคิดดูสิ เอาสักหนึ่งวันอยู่ไหม นะหนึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ เพิ่มเป็นสามชั่วโมงห้าชั่วโมง แต่ถ้าหากว่ามีหน้าที่การงานต้องต้องติดต่อประสานสัมพันธ์อะไรกับใครก็แปลว่าไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละวันแต่ละวันอยู่กับตัวเองหยุดความคิดให้ได้ก่อนหลับก่อนนอนวันละหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมง ถ้าทำได้ก็ทำ ไม่ไหวทีเดียวก็ตัดช่องหน้าจอตัวนุ่นไปอยู่กลางทุ่งคนเดียวนะ ถ้ามีที่ให้ อยู่ให้กินให้นอนแล้วก็มีความปลอดภัยด้วยนะ ก็ไปเลย ใช้เวลาหนึ่ง หนึ่งสัปดาห์ เพราะความคิดเนี่ยมันมันฟุ้งซ่าน ถ้าคิดจบไม่เป็น สรุปไม่เป็น ฟุ้งซ่าน แต่ถ้าหากว่าจบเป็นทุกๆเรื่อง มันจะสนุกกับความคิดครับท่าน ความคิดจะสนุก นะ จบได้จบได้จะจะสนุกกับความคิดของตัวเอง แต่ถ้าไม่จบโอ้โหเป็นทุกข์กับความคิดของตัวเองทันที ความคิดก่อให้เกิดทุกข์ ความทุกข์ก่อให้เกิดคิดใช่ไหม อืม